อุ๊ย เจอแล้วคู่รักซุปตาร์ช่อง 3 กับโมเมนต์เบื้องหลังสวีทหวานจนต้องลุ้นวิวาห์เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เปลี่ยนสถานะมาเป็นคู่จริง ให้แฟนคลับฟินกันต่อแบบยาวๆสำหรับคู่รักซุปตาร์แห่งช่อง 3 อย่างณเดชน์-ญาญ่าเพราะหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเปิดตัวคบหาดูใจกัน ก็จะมีแต่ช็อตน่ารักหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่เรื่อยๆ แถมตอนนี้ยังลุ้นแต่งงานอีกคู่ด้วย เพราะก่อนหน้านี้เพื่อนสนิทอย่างคิมเบอร์รี่ก็เพิ่งถูกเซอร์ไพรส์ไปหมาดๆล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปของณเดชน์กับญาญ่าที่ทั้งคู่นั้นกำลังนั่งสวีทหวานกันอยู่ เป็นภาพนอกจอที่ดูแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้ณเดชน์และญาญ่าเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานว่า ตอนนี้ยังไม่มีแผนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานใดๆ และทางผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กดดันในเรื่องนี้ โดยณเดชน์เผยต่อว่าการขอแต่งงาน การเซอร์ไพรส์ การเตรียมการมันเป็นรายละเอียดที่เยอะมากๆ เหมือนจะของง่ายๆ แต่เบื้องหลังคือไม่ง่ายเลย รายละเอียดที่พี่หมากเขาเตรียมตัวคือเยอะมาก plan เยอะมาก ใจก็เต้นตึกตักตลอดเวลา กลัวจะผิดพลาด มันต้อง handle เยอะ แต่สุดท้ายไม่ได้บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีนะ แต่การมีเพื่อนที่ดีที่ไปช่วยแบ่งเบาภาระตรงนั้น มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย